วันนี้วันที่สองมกราแล้วก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องชาวบัวทิพย์ แล้วก็รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรครับ เรื่องราวของส้มโอนี่ มันมี story มากมายตอนส้มโอตอนนี้มันฮัก เปล่าเนี่ยเปล่าเนี่ยมันมาตีฮักซึ่งน้องก็แหลกตัดไปเลยซึ่งมันเตะมาเลย ใบนี่ ที่ก็หวานใจบัวทิพย์ใบเต่าฝ้ามือใบหน้าผมไม่เชื่อพอผมใจเลยแล้วใบหน้าตาฝ้ามือเลยครับผมถึงใบหน้าเลยครับนี่ครับนี่นี่น้องติ้งเลยน้องติ้งเลย ใบหน้าเห็นไหมตาฝ้ามือไหมน้องติ้งเห็นไหม
อืม
แต่ถึงใบที่แตะมาช่วยไหมเห็นไหม
งาม
นี่ใจใบใจบัวทิพย์กับตองซี่ ตองซี่ ทำความสมบูรณ์ให้มันกับเนี่ยจริง
ใช่สีเขียวกับสีม่วง
เออ นี่ ห้ามเกินไม่รู้ว่าเพื่อเลย แล้วไม่ต้องตกใจบางคนว่าจ่ายปุ๋ยอินทรีย์นะไอ้ไม่ช่วยปันนูปันนีอินทรีย์เคมีไม่ได้พ้นนี่แหละนี่นี่นี่ที่เขาใช้นี่ไม่ได้พ้นเพื่อนนี่ปีนี้นี่ใบใบหน้าปึกเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนะใบก็ใหญ่นี่แหละ ไม่ผิดหวังสองสี่หกสามสามจ่ายได้แต่ว่าต่ำใบจะหกสามสามไอ้ไง อืม เลยตา
ใบสวย
เก้าอะ